สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเสา awning และเสาข้างเต็นท์ติดอยู่ด้านในนะครับ ในส่วนของเสานะครับที่ติดอยู่ด้านในจะเป็นเสาท่อนที่2นะครับ ว่าเวลาเราเก็บเต็นท์นะครับ เรานำเสาใส่เข้าไปในถุง อาจจะเกิดแรงและน้ำหนักกดทำให้เสาที่2จมลงไปด้านล่างนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ดึงจุกยางด้านล่างออกก่อนนะครับ เราจะพบว่าเหล็กท่อนที่2นะครับ จะอยู่ด้านใน ตามรูปเลยนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเหล็กท่อนที่2อยู่ด้านใน เราสามารถเอาเขาออกมาได้โดยการใช้เสาอีกต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้เป็นตำแหน่งเดียวกันก็คือ เสาท่อนที่2ที่มีเดือยนะครับ เสียบแล้วก็แทงเข้าไปนะครับ โดยการตอกหรือกระแทกนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ออกแรงดันนิดนึงนะครับ ก็สามารถทำให้เสาที่ติดอยู่ด้านในออกมาได้แล้วนะครับ อย่างง่ายดายเลย ขอบคุณครับ